ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับการรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอากาศยานทางทหาร โดรนแห่งอนาคตและเทคโนโลยีป้องกันประเทศล้ำสมัย สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกโดรนรบไร้คนขับรุ่นใหม่ในปี 2025 อย่าง Heron TP ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโดรนยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังและล้ำหน้าที่สุดของอิสราเอลในยุคปัจจุบัน โดรนรุ่นนี้มีระบบที่พัฒนาใหม่ล่าสุด ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้น และสามารถทำหน้าที่ได้หลายบทบาททั้งการสอดแนมและการโจมตี เฮรอนทีพีหรือที่บางแห่งเรียกว่าเอตันเป็นโดรนไร้คนขับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่อิสราเอล Aerospace Industry เคยพัฒนาและรุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุดเพื่อรองรับภารกิจระยะไกลที่ต้องการความทนทานสูง สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์สอดแนมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงอาวุธแม่นยำแบบนำวิถีทำให้เฮรอนทีพีไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือตรวจการ แต่เป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ครบเครื่อง ด้วยปีกที่กว้างกว่า 26 เมตร เฮรอนทีพีมีรูปทรงและสมรรถนะที่ใกล้เคียงกับอากาศยานแบบมีนักบิน สามารถบินที่ระดับความสูงมากกว่า 45,000 ฟุต และอยู่ในอากาศได้นานเกินกว่า 30 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องเหมาะสำหรับปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลหรือหลังแนวศัตรูโดยไม่ต้องพักเครื่อง ความสามารถบินสูงยังช่วยให้หลุดพ้นจากการตรวจจับของระบบป้องกันภัยทางพื้นดิน เครื่องยนต์ของเฮรอนทีพีใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหนักแบบเทอร์โบพรอปให้กำลังขับสูงเพียงพอที่จะพาอุปกรณ์หนักขึ้นบินและรักษาความมั่นคงแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ความทนทานและประสิทธิภาพของเครื่องยนต์คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้โดรนลำนี้สามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องเป็นเวลานาน โครงสร้างของตัวลำยังออกแบบให้ยืดหยุ่นสำหรับการเปลี่ยนอุปกรณ์ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสอดแนม การโจมตี การถ่ายทอดข้อมูล หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ จุดเด่นของรุ่นปี 2025 คือการผสานระบบ AI เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล ระบุภัยคุกคาม และวางแผนปฏิบัติภารกิจแบบเรียลไทม์ ระบบอัตโนมัตินี้ช่วยให้โดรนสามารถแจ้งเตือนเป้าหมายที่พบไปยังศูนย์ควบคุมได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ เซ็นเซอร์ภายในประกอบด้วยกล้องอินฟราเรด กล้องออปติคัลเรดาร์และระบบดักจับสัญญาณทำงานร่วมกันเพื่อสร้างภาพสนามรบที่สมบูรณ์แบบในทุกระยะ ด้านการโจมตีเฮรอนทีพีสามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีและระเบิดแม่นยำสูง โดยติดตั้งได้ทั้งภายในลำตัวและใต้ปีกตามความเหมาะสมกับภารกิจ ทำให้มันกลายเป็นยุทธภัณฑ์ทางอากาศที่ไม่เพียงแค่เฝ้าระวัง แต่สามารถตอบโต้หรือกำจัดภัยคุกคามได้ในทันที ระบบควบคุมภาคพื้นดินของ เฮรอน ทีพี เชื่อมต่อผ่านดาวเทียมและคลื่นวิทยุที่ปลอดภัย รองรับการปฏิบัติภารกิจนอกระยะสายตา และสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่ ทหารภาคพื้นดิน และโดรนอื่น ๆ ในระบบสงครามเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบถ่ายทอดข้อมูลมีการเข้ารหัสเพื่อป้องกันการดักฟังและการแทรกแซง เฮรอนทีพียังถูกออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่าย โดยใช้วัสดุทนทานและระบบสำรองในหอลายจุดเพื่อลดโอกาสการขัดข้อง และสามารถดำเนินงานภาคสนามได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งยังผ่านการทดสอบในภารกิจจริงหลายรูปแบบ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในระดับสูง ขอบคุณที่รับชม WKP Auto หากคุณชอบวิดีโอนี้เกี่ยวกับ Heron TP Fighter Drone รุ่นปี 2025 อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นด้านล่าง และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมการรีวิวเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ โดรนและอากาศยานล้ำยุคในอนาคตอีกมากมาย